โยสวัสดีน้องชายทุกคนกันด้วยนะครับจะเป็นผู้หญิงก็เป็นน้องชายผม ถึงจะอายุเยอะก็เป็นน้องชายผมอยู่ดีนะครับ วันนี้เราจะมาเจอน้องชายกัน น้องชายที่เราพลาดจากกันตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะวันนี้เราเพิ่งรู้เบาะแสว่าน้องชายอยู่ที่เมืองนี้ เดี๋ยวเราไปหาน้องชายกันดีกว่า นะ ชุดอาจจะเหมือนกันหน่อย เพราะว่าเจอกันไปแล้ว นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาเจอน้องชายกันนะครับ วันนี้นะ น้องชายของเราชื่อแพทริกดิฟนะครับ น้องชายต่างพ่อนะ ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม โอเค พี่โม่ของเราจะมาหาน้องชายกันในวันนี้ นะ โอเคครับไป เราไปหาน้องชายกันดีกว่า หวังว่าจะเจอนะ คิดว่าน่าจะอยู่แลนด์หลักนะ ผมว่าอันนี้ยังไม่ได้บอกมันเลยว่ามันอยู่ตรงไหน ยังไม่ได้ถามเลยว่าอยู่ไหนนะ ไปหาเอาเองเลย นะครับ หวังว่ามันจะอยู่ หาไม่ยากครับชุดเหมือนกันเลยนะครับท่านผู้ชม วันนั้นนะครับน้องชายทุกคนนะ ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ที่เราแต่งรถกันไป เท่บอก เลยว่าเท่ ถึงแล้ว ที่ว่า น้องชายเราอยู่ที่ไหนกัน นะครับ มันอยู่ไหนเอ่ย มันอยู่ที่ไหนกันวะน้องชาย น้องชายสุดที่รัก อยู่ไหนวะ หาไม่เจอเลยวะ เอ๊ะแล้วแม่งอยู่ไหนของมันวะ จักอยู่ไหนหาก็ไม่เจอ น้องชายกูอยู่ไหน จะเจอไหมเนี่ยน้องชายกูเนี่ย เอ๊ะ เฮ้ยชุดเหมือนกันแบบนี้ชุดขาวเหมือนกันแบบนี้ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า นั่นใช่หรือเปล่าอ่ะ เอ้ย สีผิวดำแบบนี้ เฮ้ย เบา คิดถึงน้องชายมากเลยปะเนี่ย
คิดถึงพี่ชายเหมือนกันดูดิผมตามหาพี่จนตัวดงตัวดำไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่เหรออันนี้พี่ก็เพิ่ง
ใช่
ได้เบาะแสว่า เองอยู่เมืองเนี้ย
เอาผมก็รอพี่อยู่เมืองนี่แหละผมตามหาพี่ทุกเมืองอ่ะจนแบบเดี๋ยว อยู่เป็นปีนี้แล้วเนี่ยจากขาวๆอ่ะ
ใช่เหรอ ตั้งแต่แยกทางกัน ตั้งแต่เด็กไม่ได้เจอกันอีกคิดถึงจะเป็นบ้าอยู่แล้วนะเฮ้ย
ใช่ พี่
แน่นอน มีสาวหรือยังเนี่ยฮะโตขึ้นป่านนี้แล้ว
ไม่มีครับ
เฮ้ย
ไม่มีครับเฮีย
จริงเปล่า
เจ๋ง แต่ตามหาพี่ชายอ่ะแล้วเอาเวลาไหนไปหาสาวล่ะ
จริงป่ะเนี่ย
โอ้โหเกิดเรื่องจริงเนี่ยไม่ได้โม้
เออดีใจแทบตายเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้โห
น้ำตาลิดเลยอะ
พี่
เอ้ยเนี่ยมีอะไรทำเปล่า เนี่ย
ไม่รู้ดิรอนี่สายไฟไหมซ่อมไฟอ่ะ
ซ่อมไฟอ่ะซ่อมไฟมันทำยังไงอ่ะ ตีอ่ะ
แล้วก็ใช่ตีแล้วก็ถ้าเราตีเสร็จแล้วก็ซ่อมไฟได้ของมา
โหหน่วงว่ะ
ได้เงินประมาณ2,000มั้ง
เดี๋ยวไปที่อื่นไหมตรงนี้มันหน่วงอ่ะเองหน่วงไหมเนี่ย
ไม่หน่วงเท่าไหร่
ไม่หน่วงเท่าไหร่
ไปขับรถเล่นเราก่อนไหมล่ะ
ขับรถเล่นก่อนออกจากที่นี่มันหน่วงอ่ะตรงเนี้ย เองมีวอลหรือยังอ่ะ
พี่เอาพี่ครับวอลมายังอ่ะ
ครับแล้ว
เข้าวอลหน่อย
โอเคขึ้นไหน
11158เอ๊ะ1184นี่184 189อ่ะ
154
1154
ได้ยินเปล่าเออมีใครเข้ามาเหมือนกันนะ
ใครวะ
ไม่รู้เลย ไม่ได้เจอน้องชายตั้งนานเว้ยเฮีย คิดถึงน้องชายเป็นบ้าวะเนี่ย ไม่ตายสิ ตายเลดโก
เฮ้ยซ่อมท่อมันยังเหลือท่อหนึ่งนี่
เอาเสียรออะไรอ่ะ ไอ้ท่อนี้ก็ตีเหมือนกันใช่ปะ
ตี มันเหลือเวลาอีก3 นาทีอ่ะ มัน 10 นาทีอะ
เฮ้ย มันจะทันไหมล่ะ
ไม่ทันตีกันเสร็จยังก่อน
ไม่รู้ว่ะ แล้วก็ตีกันอยู่เลย
อัน
เอาไหนเอาไหนเอาไหนบนเหรอ
ช่วยอยู่ชินจัง ชินจังช่วย เราเห็นมึงเป็นสีดำอ่ะ โกเฮียอะไรมึงอะเด็กท้องโบ ช่วยผมดู เรา
เอาดิเอาดิ เชียร์ลงไปหนึ่งเชียร์มาดิ โอ้ยเชี่ยมัวแต่กดอุ้มชุบไอ้เชี่ยเอ้ย โคตรแย่เลยว่ะ
ตรงกลางไอ้ดอกอ่ะ
ฉีดยาด้านหน้าได้นะคะ รบกวนต่อแถวให้หมอหน่อยนะ เรียบร้อยแล้วรบกวนออกให้หมอหน่อยนะคะ
รอครับหมอฉีดยานะครับ
ฉีดยานะคะ
เสร็จแล้วครับ
เจอสีเทาคืออะไรโอเว่น
ฉีดยา
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตรงนี้ได้ นะคะ
รบกวนต่อแถวให้หมอด้วยนะ
คิดตูดครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้ค่ะ
ฉีดยาครับหมอ
ฉีดยาหน่อย
ได้ครับรบกวนต่อแถวให้หมอหน่อยนะ
ตายได้ไงวะ
ตายดิเชี่ยมั่วซั่วกันอย่างนั้นน่ะ
นี่ขั้น
กระจก
โอ้แม่งเอ้ย มีคนมาปะ ไม่ไหวเลยวะไอสัตว์เอ้ย ตายรัวๆบอกเลยให้น้องชุบอย่างเดียว โอ้ ไม่ไหวแล้วคาแต่ชุบอะไอ้เหี้ย
ถ้ามีสักลูกที่เราได้เดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย
หลอดเลือดเด้งแล้วรบกวนออกให้หมอด้วยนะ
ก็โดนอะไรวะเมื่อกี้นี้ไม่อยากงงเลย ไม่เข้าใจอ่ะ
จะมีรอบไหนเราได้ปะวะ
ต้องมีรอบที่เราได้บ้างอะ เวลานี่น่าเข้าจังเลยวะ
ร้านไหน
มึงถอยหลังไปดิ เนี่ยซ้ายมือ
โอ้โหไว้ก่อนเลย
เป็นไง เคยเข้าเปล่า
ไว้ก่อนเลย
<laughs>
ก็ พี่เห็นลิงวะ
อ่ะ
พ่อกูพี่
ไหนอะ ใช่เหรอ ดีนะไม่ใช่พ่อกู
เอา
แฟมิลี่เนี่ย
มันเห็นตัวฟรีอยู่เห็นปะ
อ๋อเออ
กดเข้าเลยก็ได้พี่ F5
น้องชายพากูเล่นแบบ airdrop เว้ย มันได้โหลดเนี่ย ตก map ไปเนี่ย
ตกแน่นอนนะถ้ากดลงมา
ไปพาไปโหลดด้วย
ปรับอันนี้ได้ปะปรับ ไปเนี่ย ปรับรอโหลดอะ
เอา เอา
เห็นคนปะ
เห็นอยู่อะ
เออจะไม่โหลดเลยไม่เป็นไร
แต่พาไปโหลดเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อเนี่ยมาแล้วเนี่ย
อะไรมา แม่ม้าเหรอ
พื้นพื้นล่างพื้นล่าง
อ๋อโอ้โหโคตรเยอะอะ
เยอะจริงว่ะ มีไปหยองเฮีย
เออพี่หยองเนี่ย
ไปจัดให้สัก10 ตัวเลย
ดูเขาไว้รอเล่นคนสุดท้ายเดี๋ยววะ ชุบไปเยอะนะครับชุบไปเยอะนะอย่า no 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 ego นะ
เฮ้ยใจเย็นๆ
แต่จังหวะไหนมันชุบ
ทุบได้อยู่แล้วแหละ
แต่จังหวะไหนมันไม่แต่จังหวะไหนมันชุบไม่ได้ก็ไม่ต้องชุบเด้อ
เออใจเย็นๆทุบอยู่แล้ว เข้าใจนี่ว่ามันเป็นอะไรเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
วงปะเห็นวงปะอย่าออกวงนะ
เออ เฮ้ยส้มมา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 มึงส้มเดี๋ยวมึงส้มเดี๋ยวส้มเดี๋ยวส้มส้ม
ใจเย็นดิใจเย็นดิเดี๋ยวตายหาหมดพี่เอ้ย
โอ้แม่ง ไม้กระจอก เหี้ย ตีกูตายคนแรกเลยวะเนี่ยไอ้เหี้ย เศร้าเลยว่ะไอ้สัตว์ต้องไปฝึกแล้วไปฝึกรีเจนซี่ไอ้สัตว์เอ้ยได้แล้ววะ
กรรมเนี่ยได้ตอนไหนวะได้บ้างตอนไหนอะ
ไม่รู้เดี๋ยต้อง วันนี้แหละ
กี่โมงอะวันนี้แหละ
วันนี้แหละ
วันนี้แหละกี่โมงอะ
ไม่รู้แต่วันนี้แหละ
ไม่ได้สักกิจเลยได้แต่งานดำเว้ย
มันจะไม่ได้ ได้ไปแล้วหลายครั้งแล้วไม่ใช่
อะไรนะ
กิจกรรมเราได้ไปแล้วหลายครั้งแล้ว
ได้ของฟรีดิไม่ได้ตีดิรอบ
ของตีอ่ะ
เออ
ดูคนหน่อยเหี้ยมันจะได้แต่ละที่
นี่คืออาวุธจบอะ
เอาอาวุธไม่เกี่ยวเหี้ยอาวุธไม่เกี่ยว
ไอเบสไม่ยังกลับเลยอะ เกี่ยวไอเบสแม่งตีอย่างชาติ
อ่า เดี๋ยว เอาดีๆเอาดีๆของจริงหน่อยของจริงหน่อยเหี้ยเอาของจริงหน่อย
ขอแก้ขอแก้ขอแก้
ปัญญาปัญญาปัญญาเฝ้าด้วยกัน ไปเข้า
สองสอง ปิดไม่ได้วะ
โอ้ แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ย แล้วคือต่อแถวแบบต่อแถวคิวเลือกเงินกูหมดตัวแล้วไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
มันมีว่าตรงไหนวะพี่
ฉีดยาไหมครับ
เออ
ฉีดยาไหมคะ
ฉีดตูนนะครับ
พี่ครับพี่
ได้ครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
หมอคนไหนอยู่แลนด์ AI ไหมอะคะฝากรับเคสล่าสุดหน่อยได้ไหม
เหี้ยอย่างเร็วอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูกำลังวิ่งมีชอปปี้กูเลยแม่งมาเยอะไปกู
เฮ้ยคนน้อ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 ย
น้อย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 
ได้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
น้อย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 
เฮ้ยบาเพิ่ม
มาคนเดียวเอง
เหรอ
ไม่น่าจะคนเดียวละ
ว่าไม่ใช่ละ
เห็นครับเป๊ะเห็นครับพี่
ต่อเลยเหี้ย
จุดจบแคปอีกจุดอีกจุดเหรอ
ใช่ครับใช่ครับใช่
มันอยู่แถวเบลล่างอะพี่
เลขอะไรครับพอบอกได้ไหม
ผมยังไม่รู้เหมือนกันพี่
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับ
นี่ให้นี่ฮะ
สามคันเลยเหี้ย
ต่อ
เออ ที20คันแรก คันขาว สมุนุ2สวยสวยสวย ได้อยู่
ได้อยู่เท่ากับ
ไม่ได้
แม่ทางตรง
มีก้าครับพี่ขออนุญาตเจลนะครับ
ไม่
ทั้งหมด 4,000 บาท10 นาทีนะครับ
ไม่ครับฮัลโหลครับใส่ อันนี้ใส่คดีอะไรครับ
ไม่มีของอ่ะสุ่มเสี่ยงอ่ะพี่คนนั้นมีของป่ะพี่
ไม่มีครับไม่มี
สวัสดีครับพี่ชายโดนข้อหาอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้
สุ่มเสี่ยงครับ
โดนอะไรนะครับ
ไม่รู้
พูดเหรอ
ไม่โดนสุ่มเสี่ยงไป ยืนจุดอันนี้
โยกครับผม
จุดยาไปรอให้เขา
ไม่บอก
พี่เลยโดนสองคนเลยเหรอ
ใช่ใช่ไปล่อออกให้เขาไงเขาบอกจุดยาอีกจุดนึง
อ๋อ
ใช่ เรานอนกันดีกว่าเว้ยลูกชายบัดนี้ แต่เลือกที่นี้เรานอนตรงไหนดี
เลือกโต๊ะนี้แล้วกันพี่เอา
ตัวนี้ก็ได้ไปนอนนอนนอน
เนี่ยเราฝั่งนี้เราฝั่งนี้
จะไปเลยป่ะเนี่ย
ไปไหน
จะนอนเลยใช่ป่ะ
นอนเลยก็ได้พี่ไป
โอเคโอเคโอเคท่านผู้ชมก็น่าจะมีเพียงตัวนี้นะโดนจับแม่งฟินฟินนี่ไป ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับถ้าใครสามารถสมัครสมาชิกได้ก็ สมัครให้หน่อยนะครับโอเคครับเจอกันครับบ๊ายบาย